AI จะเข้ามายึดครองมนุษย์หรือเปล่านะครับ ตอนนี้มีแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ มีซอฟต์แวร์ต่างๆ เข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ท่านสามารถสร้างตัวระบบ เสียง ท่านสามารถที่จะ นำภาพมาเป็นตัว ขยับเคลื่อนที่ได้โดยใช้เสียงต่างๆ เข้าไปใส่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ย AI กำลังเข้าจะมีบทบาทให้เราได้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ ตั้งแต่กระบวนการในการที่จะเขียนคอนเทนต์นะครับทำสคริปต์นะครับ ทำรายละเอียดของวิดีโอ voice over ต่างๆ และทำเป็นแอนิเมชันต่างๆนี่จะเห็นว่า AI เข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการตรงนี้นะครับผมจะให้เห็นภาพชัดมากยิ่งขึ้นว่า เราจะ จัดการกับตัวนี้ได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า AI จะเข้ามาแทนที่มนุษย์นะครับ ยึดครองมนุษย์ได้ไหมนะครับ AI นะครับ เข้ามาควบคุมนะครับเรามากยิ่งขึ้นจะเห็นว่าผู้คนใช้มือถือมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ แล้วก็การตัดสินใจแล้วก็จิตใจต่างๆเนี่ยมันเริ่มที่จะมีบทบาทในการที่จะทำต่างๆเรื่องต่างๆนะครับคล้อยตาม AI มากยิ่งขึ้นนะครับ คราวนี้กระบวนการนะครับของมันเนี่ยนะครับมันต้องศึกษากันนิดนึงว่า AI มันคืออะไรนะครับ AI ก็คือตัว Artificial Intelligence นะครับหรือตัวย่อก็คือ AI นะครับ แล้วก็กระบวนการนี้คล้ายๆกับท่านเรียงเลโก้นะครับ เอาเลโก้มาเรียงนะครับจัดวางนะครับ แต่กระบวนการเรียงของเราเนี่ยมันต้องวิเคราะห์ต้องคิดนะครับในการที่จัดวางเป็นรูปแบบต่างๆนะครับ แต่ AI มันสามารถที่จะวิเคราะห์แล้วก็ทำงานได้ เร็วกว่ามนุษย์มากๆเลยนะครับ แล้วก็คิดวิเคราะห์ได้ว่า เลโก้ตัวไหนควรจะไปวางตรงจุดไหนตามจุดที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งมันจะเรียนรู้พฤติกรรมเราก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันจะทำตาม repeat นะครับเร็วมากเลยแล้วก็วิเคราะห์ตรงนั้นนะครับทำให้ผลลัพธ์เนี่ยเกิดขึ้นเร็วมาก ในขณะที่มนุษย์เนี่ยยังต้องใช้เวลานะครับในการที่จะเรียงลำดับตัวเลโก้นะครับใช้เวลามากๆนะครับ คราวนี้การคำนวณของเจ้า AI นะครับมันมีประสิทธิภาพสูงเนี่ยมากกว่ามนุษย์เนี่ยเป็นล้านล้านเท่านะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งประสิทธิภาพของตัวควอนตัมคอมพิวเตอร์นะครับที่กำลังจะ มีการพัฒนานะครับรวดเร็วมากยิ่งขึ้นเนี่ยจะทำให้การประมวลผลเนี่ยเร็วมาก เพราะข้อมูลที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับเป็นข้อมูล Big Data มหาศาลเลยนะครับในการที่จะประมวลผลในการที่จะนำข้อมูลพวกนั้นมาวิเคราะห์มา analyze อีกทีนะครับมันต้องใช้การคำนวณนะครับพลังงานในการคำนวณนะครับเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้น Quantum Computing นะครับมันจะเข้ามามีบทบาทในโลกอนาคตทำให้ AI มีประสิทธิภาพสูงมากยิ่งขึ้นเลยนะครับ เอาละครับตัว Artificial Intelligence หรือ AI นะครับขณะนี้มีการพัฒนาให้ประมวลผลนะครับ ในระบบอินเทอร์เน็ตนะครับอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้เราเห็นแพลตฟอร์ม AI ใหม่ๆเกิดขึ้น ท่านจะเห็นว่า chat GPT ท่านจะเห็นว่า นำตัวภาพนะครับแล้วมา animate ให้มันขยับนะครับสร้างภาพขึ้นมานะครับโดยการคีย์คำสั่งเข้าไปนะครับแล้วตัว AI จะประมวลผลสร้างมันออกมานะครับซึ่ง ตรงนี้เมื่อก่อนเราต้องใช้เวลาในการสเก็ตในการวาดเนี่ยเยอะมากนะครับตอนนี้เนี่ย AI เริ่มเข้ามามีบทบาทแม้กระทั่งกระบวนการในการเขียนสคริปต์ต่างๆเองนะครับการทำคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยตอนนี้ AI เริ่มเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ระบบมันก็จับได้ว่านี่คือข้อความที่มาจาก AI นี่คือข้อความที่มาจากมนุษย์นะครับเพราะความบกพร่องของมนุษย์เนี่ย human error ยังมีอยู่เยอะนะครับแต่ AI เนี่ยมันจะเริ่มทำให้มัน perfect มากยิ่งขึ้นตามข้อมูล base data ที่มันมีอยู่เพราะฉะนั้นการประมวลผลเนี่ยจะเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับและก็สิ่งที่ทำให้เรานะครับมีอิทธิพลกับเรามากก็คือตัวโซเชียลมีเดียนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมที่ มาจาก AI นะครับกำลังวิเคราะห์พฤติกรรมของคนคนนั้นนะครับก็คือเราทุกคนเนี่ยนะครับในการเข้าไปใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Facebook ไม่ว่าจะเป็นตัวInstagram นะครับหรือTikTok หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ ใช้งานระบบแพลตฟอร์มซอฟต์แวร์ที่มี AI อยู่ด้วยนะครับมันจะประมวลผลพฤติกรรมของคนคนนั้นว่าคนนั้นชอบอะไรคนนั้นทำอะไรแล้วก็ทำพฤติกรรมอะไรในอดีตแล้วนำพฤติกรรมพวกนั้นมาประมวลผลในการที่จะเรียงเหมือนโค้ชได้อธิบายตัวเลโก้ไปแล้วนะครับตรงนั้นเนี่ย มันจะส่งผลยังไง ก็คือทุกการอัปโหลดข้อมูลนะครับขึ้นตัวระบบนะครับ AI จะเก็บไว้หมดนะครับแล้วก็จะประมวลผลคำนวณตัดสินใจนะครับในอนาคตว่าเป็นยังไงและค่อยๆส่งข้อมูลตัวนั้นเนี่ยนะครับเข้าควบคุมพฤติกรรมของเราว่าพฤติกรรมของคุณเป็นอย่างนี้ในอดีตที่คุณส่งมาเนี่ยเราจับข้อมูลได้แล้วว่าเป็นแนวทางอย่างนี้นะครับแล้วก็พฤติกรรมต่อไปในอนาคตมันก็จะค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็มันจะส่งข้อมูลในลักษณะ character ของเรามาเพื่อที่จะ ค่อยๆเข้ามา control เรา อย่างช้าๆโอเคนะครับ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ ต้องตระหนักนิดนึงนะครับในมุมมองของโค้ชเนี่ยเราต้องใช้ AI นะครับในการสนับสนุนตัวเรานะครับโดยอยู่ภายใต้การบริหารจัดการของเรานะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับเดี๋ยวโค้ชจะให้เห็นวิธีการใช้งาน AI นะครับที่ ปลอดภัยและมันมีประสิทธิภาพในโลกอนาคตเราต้องวางตัวเอง position ตัวเองให้ถูกต้องด้วยนะครับในการที่จะเข้าไปใช้นะครับคนที่พัฒนา AI ขึ้นมานะครับ เขาเตือนนะ เขาเตือนนะครับว่า ตัว AI เองนะครับมันอันตรายมันอันตรายนะครับและก็ ตรงนี้นะครับเขาได้ออกจาก Google นะครับในการพัฒนาตัว AI ครั้งแรกๆเลยนะครับแล้วเขาก็บอกว่ามันอันตรายนะมันพัฒนาไปต่อด้วยตัวเองมากกว่านี้นะครับมันก็จะส่งผลนะครับกับมนุษย์เยอะมากๆเลยนะครับ คราวนี้ โค้ชอยากให้พิจารณาการใช้งานของมันนะครับให้มีข้อพึงระวังนะครับในการใช้งาน AI ดังนี้นะครับ ข้อที่1นะครับให้พิจารณาการเลือกใช้งาน AI นะครับท่านต้องเลือกใช้งานนะครับว่า AI ตรงไหนเหมาะไม่เหมาะในการที่จะใช้งานนะครับอาจจะไปละเมิดสิทธิ์ใคร หรือไปทำเสียงเหมือนใครไปทำหน้าเหมือนใครพวกนี้ไม่ได้นะครับ มันเกี่ยวข้องกับตัวจริยธรรม ethics นะครับแล้วก็ทางด้านกฎหมายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราเห็นข้อมูลในระบบอินเทอร์เน็ตนะครับเหมือน chat GPT หลายๆคนเริ่มคุ้นเคยว่าตัวนี้สามารถเอามาวิเคราะห์สั่งคำถามอะไรมันก็ตอบได้นะครับ ข้อมูลพวกนี้ถูกประมวลผลมาจากตัวระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งมาจากไหนก็มาจากผู้คนหลากหลายนะครับ บางคนส่งข้อมูลผิดมาก็มี บางคนส่งข้อมูลถูกต้อง บางคนส่งข้อมูลแล้วใส่อารมณ์ตัวเองเข้าไป ก็มีเยอะแยะหลากหลายพื้นฐานหลากหลายพฤติกรรมของแต่ละบุคคลมันรวมกันอยู่ในอินเทอร์เน็ตโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาท่านถามอะไรบางอย่างเข้าไปใน chat GPT มันจะไปดึงข้อมูลพวกนั้นมาตอบท่านนะครับ ถามว่าถูกต้อง100%ไหมไม่ใช่นะครับ มันเป็นข้อมูลที่เราต้องมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งนะครับว่ามันเหมาะสมกับสิ่งที่เราจะใช้งานหรือเปล่าเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น AI จะเก็บข้อมูลทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านดี ด้านไม่ดี ด้านลบด้านบวก ท่านใส่อารมณ์ จากข้อมูลที่ผิดเพี้ยนบิดเบือนลงไปเนี่ย มันก็จะเก็บข้อมูลพวกนั้นไว้หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีทั้งจริงและไม่จริงปนกันอยู่ในนั้นนะครับ คราวนี้การนำข้อมูลจาก AI นะครับ วิเคราะห์นะครับ เราไม่จำเป็นต้องเชื่อทั้งหมดเห็นนะครับ ไม่ใช่ว่า AI ตอบอะไรแล้วเราเชื่อหมดแล้วเอาตรงนั้นไปทำเลยนะครับ ไม่ใช่ครับ เราต้องนำข้อมูลนั้นมาตั้งต้นนะครับ แล้วนำมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันถูกต้องตามสิ่งที่เราจะใช้งานไหมนะครับ แล้วก็ข้อต่อไปก็คือเรื่องนี้ก็ เป็นสิ่งที่เราควรจะพิจารณาเหมือนกันนะครับ เรื่องความเป็นส่วนตัวนะครับ เมื่อเราใช้ตัวข้อมูลเราส่งข้อมูลไปไม่ว่าจะโซเชียลมีเดียอะไร เราพิมพ์เข้าไปเราใส่ข้อมูล รายละเอียดของเราไปนะครับ ทุกอย่างนะครับเข้าไปอยู่ในระบบนะครับ หากไม่ protect ให้ดีนะครับ ข้อมูลตัวนี้จะรั่วไหลไป ได้หลาย ๆ ด้านนะครับ ทั้งมิจฉาชีพทั้งคนประสงค์ดีประสงค์ร้ายนะครับ พวกนี้จะถึงข้อมูลได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่ท่านต้องตระหนักนะครับว่า ความเป็นส่วนตัวนะครับ ต่อไปเนี่ยมันก็จะลดลงนะครับ แล้วท่านก็ต้องพิจารณาข้อมูลที่ท่านส่งเข้าไปในระบบอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ แล้วข้อต่อไปข้อที่ 3 ก็คือให้พิจารณาเรื่องหลักจริยธรรมนะครับ ในการที่เราส่งข้อมูลไปแล้วไปสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นนะครับ หรือเราส่งข้อมูลด้านลบนะครับ ไป ทำให้ผู้อื่นเสียหาย พวกนี้นะครับมีผลนะครับ แล้วตรงนี้นะครับมันจะส่งผลกับตัวท่านนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเข้าสู่ข้อที่4นะครับเรื่องความปลอดภัยนะครับ หากตัวระบบนะครับถูกเข้ามาแฮ็กหรือเข้ามาไม่ว่าเหมือนบัญชีธนาคารที่หลายๆคนโดนนะครับ แล้วก็ข้อมูลอื่นๆนะครับ มันก็จะสร้างความเสียหายเยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยเนี่ยมันมีตั้งแต่สเกลบุคคลจนถึง สเกลระดับประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อมูลตัวนี้นะครับมันสามารถที่จะเข้าถึงนะครับ แล้วเข้าถึงตัวระบบอาวุธที่ทำลายล้างสูงนะครับ ตรงนี้ก็จะมีผลเกี่ยวกับระดับประเทศเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความปลอดภัยตรงนี้ จะต้องตระหนักนะครับ และต้องทำความเข้าใจว่า ตรงนี้มันสามารถเข้าถึงนะครับ จากคนที่มีความรู้อีกระดับที่ advance มากกว่านะครับ แล้วก็เข้าไปบริหารจัดการเข้าไปควบคุมได้นะครับ และนี่ก็คือทั้งด้านดีและไม่ดีนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปในจุดที่เราบริหารจัดการได้นะครับ เอาละครับ คราวนี้ข้อต่อไปก็คือให้พิจารณาเรื่องการเข้า ถึงเข้ายึดพื้นที่ควบคุมนะครับ ตรงนี้ก็คือ ให้เห็นภาพตัวอย่างก็คือ เรื่องโซเชียลมีเดียเหมือน Facebook นะครับ เหมือน การมีอิทธิพลกับความคิดคนนะครับบางทีเขาเข้ายึดพื้นที่เลยนะครับเขาดึงข้อมูลเข้ามาเหมือน Facebook นะครับ แล้วตรงนี้มีอิทธิพลการตัดสินใจของคนมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้าน ประเทศนะครับ สังคมต่างๆนะครับ หาก ใช้ไปด้านผิดทางบิดเบือนข้อมูลนะครับ ตรงนี้จะทำให้ ผู้คนจำนวนมากนะครับ มีข้อมูลที่ผิดเพี้ยนไป บิดเบือนไป การตัดสินใจก็จะแตกต่างไป พฤติกรรมก็จะต่างไปด้วยนะครับ นี่ก็คือต้องระมัดระวังเพราะว่า key หลักๆนะครับโซเชียลมีเดีย บางรายใหญ่ๆ key ใหญ่ๆนะครับก็ควบคุมข้อมูลตรงนี้อยู่นะครับ เมื่อพิจารณานะครับ เรื่องการพึ่งพา AI นะครับให้ ตรงนี้เป็นส่วนที่เราควรจะโฟกัสนะครับ เมื่อก่อนมือถือนะครับก็อยู่ในลักษณะปุ่มกด ท่านที่คุ้นเคยกับรุ่นเก่าๆนะครับ ก็เห็นว่ารุ่นแรกๆการพัฒนาเลยมีปุ่มกดนะครับโอ้โหดีใจกันมากเลย สามารถที่จะโทรอีกด้านหนึ่งเสียงของเราไปปรากฏอยู่ อีกจังหวัดนึงได้นะครับเราพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจมากนะครับสำหรับบริษัทโทรศัพท์ยุคแรกๆนะครับ พอยุคต่อมานะครับ มีการพัฒนาแล้วก็มีการ ทำให้โทรศัพท์เนี่ยมันมีความฉลาดมากขึ้น ก็คือตัวสมาร์ทโฟนที่เราใช้อยู่ปัจจุบัน แล้วมีการลงแอปพลิเคชันเข้าไปในนั้นด้วยนะครับ เราสามารถที่จะเบิกถอนเงินใช้เงินซื้อของต่างๆเนี่ยผ่านตัวโทรศัพท์มือถือได้ ซึ่งรุ่นแรกมันทำไม่ได้ มันมีปุ่มกดอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ คนมีพลังอำนาจในการซื้อในการสื่อสารในมือนะครับ มันมีทั้งคุณและโทษนะครับ เพราะฉะนั้นการพึ่งพา AI ต้องพิจารณาให้ดีนะครับ หากเรา ทุกอย่างนะครับ AI หมดเลยนะครับไม่ว่าเป็นการนำทางไม่ว่าเป็นการถามข้อมูลไม่ว่าสมองไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เลย AI ว่ายังไงก็ตอบอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นการพึ่งพาตรงนี้ทำให้เราเนี่ย มีบทบาทนะครับมีความพยายามน้อยลงนะครับแล้วทุกอย่างก็อ้าว AI แล้วกัน AI แล้วกันทุกอย่าง AI แล้วกันนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยประสิทธิภาพเรา value เราน้อยลงเรื่อยๆโอเคนะครับน้อยลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการใช้พลังงานสมองและจินตนาการของเราเนี่ยยังสำคัญมากเลยนะครับตรงนี้โค้ชย้ำนะครับการใช้พลังงานสมองและจินตนาการนะครับสำคัญมากๆต้องฝึกตรงนี้นะครับไม่ใช่ทุกอย่างพึ่งกับ AI ตลอดนะครับตอนนี้ Google Map ทุกอย่างนะครับขับรถไปก็ต้อง AI หากแบบมันดับวันไหนนะครับมันใช้งานไม่ได้ก็ยุ่งโกลาหลเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยมันต้อง พึ่งตัวเราเองด้วยนะครับแล้วก็ต้องใช้สมองจินตนาการของเราเนี่ยเป็นลำดับต้นๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนำทางสู่ข้อที่ 7 ก็คืองานไหนๆที่ซ้ำๆนะครับจะถูกแทนที่ด้วย AI แน่นอนนะครับลองพิจารณาเนื้องานเราดูครับท่านไหนที่ยังอยู่ในงานที่ทำแบบ repeat ซ้ำๆอยู่นะครับตัวระบบ mechanic นะครับตัวระบบซอฟต์แวร์นะครับที่บริหารจัดการด้วย AI มันจะเข้ามาแทนที่แน่นอนนะครับระบบหุ่นยนต์ระบบประกอบนะครับทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นการส่งของการชิปปิ้งต่อไปเนี่ยมันก็ต้องใช้ AI เข้ามาช่วยนะครับหากรถเปลี่ยนเป็นระบบไฟฟ้าหมดนะครับการสื่อสารระหว่างคันต่อคันนะครับมันก็จะมีมากยิ่งขึ้นนะครับระบบถนนระบบ ต่างๆมันก็จะ ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นผลลัพธ์มันคือไงครับคนตกงานมากขึ้นนะครับงานไหนที่ repeat นะครับจะถูกแทนที่ด้วย AI แน่นอนเลยครับฟันธงนะครับแล้วเราจะทำได้ยังไงนะเราจะแก้ไขยังไงนะครับท่านต้อง เรียนรู้การเปลี่ยนแปลงนะครับเรียนรู้ความรู้ใหม่เทคโนโลยีใหม่เหมือนที่โค้ชพยายามสื่อสารตรงนี้เราต้องการสร้างผู้นำนะครับในโลกออนไลน์แล้วสามารถที่จะสร้าง ระบบรายได้นะครับแบบอัตโนมัติขึ้นมานะครับซึ่งมันห่างไกลกับความคิดของคนเมื่อก่อนผมเป็นไปไม่ได้หรอกมันอัตโนมัติได้ยังไงเงินก็ต้อง ขับรถไปทำงานตอนเช้าเลิกงาน 5 โมงเย็นนะครับนั่นคือความคิดกรอบคิดที่มันฝังอยู่นานนะครับเพราะฉะนั้นพอเรามีระบบ ความเร็วสูงของอินเทอร์เน็ต speed ที่เร็วสูงมากยิ่งขึ้นนะครับการสื่อสารเร็วมากยิ่งขึ้นเนี่ยอะไรที่มันทำไม่ได้มันทำได้นะครับแม้กระทั่งผ่าตัดเนี่ยผ่าตัดจากอีกประเทศหนึ่งคนไข้อยู่อีกประเทศหนึ่งนะครับผ่านระบบ High Speed Internet เนี่ยแล้วก็ใช้ตัวระบบแขนกลนะครับในการที่จะตัดผ่าตัดเนี่ยครับทำได้นะครับเพราะฉะนั้นความก้าวหน้าตอนนี้นะครับมันมีเทคโนโลยีที่เข้ามาบทบาทเนี่ยสูงมากแล้วก็เอื้อมหน่วยตรงนี้เยอะมากดังนั้นการทำเงินแบบ auto นะครับมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับถ้าเรารู้ศาสตร์เทคนิควิชาขั้นตอนทำยังไงในการเชื่อมต่อเข้าสู่ระบบโลกนะครับ และผลกระทบอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องกฎหมายนะครับ การที่เราโพสต์อะไรเข้าไปการที่เขียนคอมเมนต์อะไรเข้าไปนะครับไม่ใช่ท่าน นึกจะเขียนอะไรก็เขียนนะครับไปละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นไปทำความเดือดร้อนของผู้อื่นท่านก็ต้องรับผลลัพธ์ทางกฎหมายเช่นกันนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันต้องระมัดระวังนะครับซึ่งตรงนี้ก็เกี่ยวกับ mindset ของคนคนนั้นนะครับว่าจะเป็นความคิดด้านลบไหมนะครับแล้วก็มีผลกระทบกับอีกคนหนึ่งมากน้อยขนาดไหนนะครับ ข้อที่10นะครับการที่ AI เข้ามามากๆโค้ช มองเห็นว่าการสูญเสียการเชื่อมต่อกันระหว่างมนุษย์นะครับเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆเห็นว่านั่งทานข้าวกันนะครับก็เล่นมือถือนะครับก็บางทีก็แชทกันตรงนั้นนั่งกันอยู่ตรงนั้นห่างแค่คืบเดียวไม่พูดกันเลยนะครับก็ มันเป็นอะไรที่แปลกประหลาดนะครับแล้วก็ มันก็จะลดการคอนแทคของมนุษย์ลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะมีโลก virtual นะครับโฮโลแกรมหรืออะไรที่เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆนะครับแน่นอนการที่เรา มีลักษณะแยกตัวมาเป็นปัจเจกบุคคลมากขึ้นนะครับก็จะทำให้สามารถที่จะ เข้าสู่โลก virtual มากยิ่งขึ้นนะครับแต่มันจะขาดการเชื่อมต่อของมนุษย์ไปนะครับข้อที่ 11 นะครับเป็นการปรับแต่งข้อมูลด้วย AI ตรงนี้นะครับหากเราเอาภาพของคนอื่นเอารายละเอียดเสียงของเขามาแล้วก็ให้ AI จำลองเสียงนะครับนั่นคือการละเมิดคนอื่นนะครับแล้วทำให้ท่านเนี่ย ไป มีปัญหานะครับในการละเมิดตรงนั้นทางด้านกฎหมายด้วยนะครับต้องระมัดระวังตรงนี้นะครับ ข้อที่ ทำให้เราเนี่ยต้อง ระมัดระวังนะครับก็คือการนำข้อมูลของคนอื่นหากตัวเราเองเนี่ยได้นะครับแต่เอาข้อมูลของคนอื่นเสียงของคนอื่นนะครับมันก็จะเป็นความผิดอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีรับมือกับ AI คืออย่างไร เราต้องหยั่งลึกไปในรากของเราในจิตใจของเรานะครับตรงนี้ก็คือวิธีที่ดีที่สุดนะครับในการรับมือกับ AI นะครับการหยั่งลึกเข้าไปในรากของเราจิตใจของเรานะครับท่านต้องเข้าสู่พลังงานด้านบวกของในตัวท่านนะครับว่าท่านคือใครกันแน่นะครับและเข้าถึงพลังงานตัวนั้นนะครับทำไมโค้ชถึงพูดตรงนี้นะครับตรงนี้คือจุด เริ่มต้นทุกอย่างนะครับ AI เป็นเครื่องมือนะครับเป็นเครื่องมือแต่มันไม่ใช่ตัวควบคุมที่อยู่ในตัวเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราต้องวางสัญชาตญาณของเรานะครับเชื่อมต่อกับสิ่งดีๆนะครับด้านบวกช่วยเหลือผู้คนนะครับท่านวาง position ตรงนี้นะครับให้ช่วยเหลือผู้คนพลังงานด้านบวกนะครับพยายามหลีกเลี่ยงพลังงานด้านลบนะครับพยายามหลีกเลี่ยงเดี๋ยวโค้ชจะเชื่อมต่อนะครับว่ามันมีผลกับ AI ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นจริยธรรมมีความสำคัญนะครับ เช่นการมีความรักช่วยเหลือผู้อื่นนะครับใช้ AI เพื่อประโยชน์ของ ตัว เราและผู้อื่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ความรักที่ส่งผ่านไปยังผู้อื่นนะครับตรงนั้นเนี่ยครับมันจะทำให้เราทำอะไรโพสอะไรหรือทำอะไรเนี่ยไปในเชิงบวกมันจะไม่ไปละเมิดคนอื่น มันจะไม่ไปสื่อสารข่าวด้านลบทำให้คนอื่นเนี่ยเสียหาย เห็นไหมครับมันออกจากตัวคนคนนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยโค้ชกำลังสร้างนะครับ ภาวะผู้นำนะครับที่สร้างตัว ระบบ ธุรกิจนะครับยุคใหม่ด้วยระบบ AI นะครับแล้วก็สร้างเม็ดเงินแบบออโต้ขึ้นมานะครับเขาต้องมี ethic เขาต้องมีจริยธรรมด้วยในการที่จะ เชื่อมต่อกับ AI นะครับเขาต้องคิดตระหนักอยู่ว่า AI เนี่ยไม่ใช่ไปละเมิดสิทธิ์คนอื่นนะ ต้องทำให้มีประสิทธิภาพแล้ว ช่วยผู้อื่นนะครับรักผู้อื่นเยอะๆนะครับ การทำให้ ผู้คนนะครับถูกโปรแกรมด้วยข่าวด้านลบเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวทางโทรทัศน์หรือทางด้านมือถือต่างๆที่ออกมานะครับทำให้พฤติกรรมของเขาเหล่านั้นเนี่ยนะครับกำลังถูกโปรแกรมไปด้านลบนะครับเขาจะมองโลกไปในด้านลบแล้วโลกนี้ไม่ดีเลยแย่เลยจริงแล้วเนี่ยข่าวด้านลบมันมีแค่ส่วนเล็กๆนะครับข่าวด้านบวกนะครับยังมีอีกเยอะแต่ว่าในเชิงของธุรกิจเนี่ยมันขายไม่ได้นะครับมันขายด้านลบเนี่ยได้ดีกว่านะครับมันก็เลยออกมาทางด้านลบเยอะกว่าจะเห็นว่า ลักษณะข่าวไปในแนวโน้มอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นการเป็นเนื้อแท้ของตัวเองนะครับต้องฝึกตรงนี้นะครับท่านต้องคงพลังงานด้านบวกไว้ สำคัญมากนะครับแล้วก็ช่วยเหลือผู้คนนะครับแล้วก็แบ่งปันนะครับพลังงานด้านบวกตรงนี้เนี่ยทำให้ท่านมีพลังงานนะครับบอกโค้ชทำไมต้องมีพลังงานตรงนี้ด้วยมันเกี่ยวอะไรกับ AI นะครับ AI เป็นเครื่องมือเวลาท่านใช้เครื่องมือนะครับ คนที่ใช้หากใช้ด้วยแรงด้านลบจะไปอีกแบบหนึ่ง คนที่ใช้ด้วยแรงด้านบวกพลังงานด้านบวกจะไปอีกแบบหนึ่งเลยและจะทำให้คนคนนั้นเนี่ยโตขึ้น มากด้วย AI เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานด้านบวกของท่านเนี่ยในการใช้งาน AI เนี่ยเลยมีอิทธิพลสูงมาก สูงมากนะครับ มากกว่าพลังงานด้านลบจะเห็นการคอมเมนต์กันการต่อว่าการด่ากันนะครับมันไม่ได้เกิดอรรถประโยชน์ส่วนเพิ่มอะไรกับคนอื่น มันไม่ได้เกิดสิ่งที่สร้างสรรค์ให้กับโลกเราเลยกับประเทศเราเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็ต้องคงพลังงานด้านบวกไว้นะครับท่านต้องรู้จัก การควบคุมตัวเองนะครับในการใช้ AI และเครื่องมือนะครับ เรามีการฝึก Mastermind ตรงนี้นะครับ มันไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายที่จะทำกันได้ทุกคนนะครับมันจะมีขั้นตอนนะครับเราจะสร้างผู้นำโลกออนไลน์นะครับด้วยพลังงานด้านบวกในการใช้ AI นะครับ AI นะครับมีจุดที่ ศักยภาพสูงและโค้ชก็มี สิ่งที่จะ สอนและโฟกัสไปว่าตัวไหนควรจะใช้ตัวไหนควรจะใช้ตัวไหนไม่ควรใช้นะครับแล้ว ทำยังไงให้ใช้ตัวที่ recommend เนี่ยได้มีประสิทธิภาพสูงสุด นะครับและนั่นก็คือสิ่งที่เราจะฝึกนะครับให้เข้าสู่ตัวโลก AI อย่างมีประสิทธิภาพนะครับมีหลายตัวนะครับช่วยเราเยอะมากนะครับแต่เราก็ต้องคงพลังงานด้านบวกในการสื่อสารและนำเครื่องมือนี้ออกมาเพื่อเป็นประโยชน์กับผู้คนจำนวนมาก ตรงนี้แหละครับจะทำให้ท่านโตขึ้นมากๆจะทำให้ท่านโตอย่างมีศักยภาพและพลังงานของท่านเนี่ยจะสูงมากนะครับในการช่วยเหลือผู้คนนะครับในการที่จะให้ความรักกับผู้คนในการที่จะทำให้ผู้คนนะครับมีความ พัฒนาศักยภาพของเขานะครับให้สูงมากยิ่งขึ้นในการที่จะส่งผ่านพลังงานด้านบวกตรงนี้ออกไปนะครับเข้ามาฝึกนะครับ ในการวางระบบทำเงินแบบอัตโนมัตินะครับใน พลังงานที่คงสภาพด้วย AI ด้านบวกตรงนี้ไว้นะครับเข้าที่ไลน์พิทักษ์ AI พิมพ์คำว่า Quantum นะครับ Quantum นะครับเรามีวิธีการในการที่จะฝึก ปรับตัว mindset นะครับเข้าสู่ energy พลังงานด้านบวกนะครับแล้วก็ใช้ AI อย่างถูกวิธีครับ ครับวันนี้ผมโค้ชต้นพิทักษ์ทำเงินแบบอัตโนมัติต้องขอกลับลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับและให้เม็ดเงินไหลเข้ามาจากหลายทิศทางครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ